ทะลึ่ง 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 เด็กทะลึ่ง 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 แกล้ง Teddy กันดีกว่า แกล้ง Teddy ดีกว่า เก่งเหลือเกินหมากู เอาเก่งเหลือเกิน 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 เก่งเหลือเกินโอ้ยสุดยอด เอาเก่ง เก่งเหลือเกิน เอาเก่งเหลือเกิน เอาชัยชนะมาแล้ว เอาเก่งเหลือเกิน เอา โอ้ โอ้ เก่ง โอ้ โอ้ โอ้ยเก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน ที่อย่างนี้เก่ง เอาที่อย่างนี้เก่ง เอาที่อย่างนี้เก่ง เอา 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 เก่งเหลือเกินนะ แหมสุดยอด เอาสุดยอดของความเก่ง เอา ทีกับหมาจริงแกกลัวเขาเนี่ย ทีกับผ้านี่เก่ง เอา มา มา เอา เอาเก่งให้พอ เอา เอาเก่ง เอา เอาเก่งก็เกิน เอา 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 โอ้ ทีกับผ้านี่เก่งเหลือเกินเว้ยเด็กคนนี้เว้ย ฮะ เยอะ <laughs> สู้กัน สู้ สู้